ขอยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้จะเกี่ยวกับ แอล เอ Clippers นั่นเอง ซึ่งสดสดร้อนร้อนๆเนี่ยแหละครับ ใน Playoff นี่แหละ ซึ่งเราจะมาดูกันครับว่า เฮ้ย มันจะแก้ปัญหาที่ต้องเจอกับ Luka Doncic ยังไงครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเอามาจาก The Ringer นะ เป็นบทวิเคราะห์ว่า เฮ้ย ถ้าทางด้าน Clippers เนี่ยต้องการจะปิด Doncic ให้อยู่จริงๆนะครับ มันต้องแก้โดยวิธีไหน หรือว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับในคลิปนี้ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องบาสนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้เลย รวมถึงสามารถอุดหนุนเสื้อที่แอดมินเป็นคนออกแบบเองนะครับ ลาย Kobe Bryant สีขาวแล้วก็สีดำนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเลื่อนลงไปใต้ description ด้านล่างได้เลยนะครับ มันจะมีลิงก์ Facebook ที่ผมแปะเอาไว้อยู่นะ ก็กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็สามารถ inbox เข้ามาหาทางด้านแอดมินได้เลยนะครับ เอาละฮะ ก่อนหน้านั้นเราไปดูในเกมแรกกันก่อนนะว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น คือเอาง่ายๆครับ ทางด้าน Luka Doncic ทุกๆคนน่าจะรู้ดีว่าไอเด็กเนี่ยมันเด็กนรกของแท้ เด็กนรกที่ได้พรมาจากสวรรค์ชัดๆฮะคือเก่งมากๆนั่นเองเล่าง่ายๆ คือในช่วงแรกเนี่ยทางด้านมาฟริกนะครับ ตั้งใจที่จะให้เฮ้ยทางด้าน match up ของทางด้าน Luka Doncic เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอีวิกาชูบักเพราะว่าทางด้านอีวิกาชูบักนะครับแม้ว่าจะเล่น pick and roll หรือว่าจะเล่นอะไรเนี่ยก็จะเป็น target ให้ทางด้านดอนชิชเนี่ยเล่นตลอดเวลา รวมถึงการโดน match up หรือการโดน mismatch นะครับชูบักก็จะโดนดอนชิชเผา step back ยิง สาม บ้าง โอ้โห แบบ cross over ไปนู่นไปนี่บ้าง ใช่ครับ มันไม่ง่ายหรอกครับที่ว่าอีวิกาชูบักเนี่ยจะมากันดอนชิชเพราะว่าใครๆก็โดนฮะ ทีนี้มาดูประเด็นเสริมเพิ่มเติมครับว่าใครบ้าง ทีนี้เฮ้ย ทางด้าน Clippers บอกแล้วว่าเอาง่ายๆ ชูบักไม่ไหวแพทริกเบเวอรี่นายไปจัดการไปเหมือนแบบโยนโปเกบอลไปใช่แล้วแพทริกเบเวอรี่โผล่มาปุ๊บ ทางด้าน Luka Doncic ก็ยังไม่วายครับ บอกว่าเบเวอรี่นะ มันเล็กไปสำหรับผม เขาก็เลยแบบว่าเล่นเกมที่แบบว่าหันหลังใส่ฮะโพสใต้แป้นหรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ไซส์ของทางด้าน Luka Doncic เป็นประโยชน์มากที่สุดนั่นเอง หรือว่าเอาใหม่ฮะ เก็บทางด้านแพทริกเบเวอรี่มาซาโตชิโยนไปใหม่เป็นมาคัสมอริส ทีนี้ก็ไม่แปลกครับ โดนเก็บเรียบร้อยเหมือนกัน เพราะว่าทางด้านมาคัสมอริสไม่ได้มี agility นะ หรือว่าความเร็วในการที่จะตาม Luka Doncic ทัน เพราะฉะนั้นการ create space เนี่ย มันก็เลยง่ายขึ้นมากกว่าแพทริกเบเวอรี่นั่นแหละฮะ ไม่ว่าจะยังไงก็โดนลูก้าเก็บอยู่ดี แล้วทีนี้แหละฮะ เราก็ต้องมาหาปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาแล้วครับว่าทางด้าน Clippers จะจัดการกับทางด้านดอนชิชยังไงดีนะฮะ พอทางด้าน Clippers รู้แล้วเนี่ยนะครับ ก็โอเค เปลี่ยนแผนใหม่คือการ blitz ในการ pick and roll นะ ก็คือพอไป pick and roll ปุ๊บ อ่ะ ก็ double team เลย แต่ถ้าว่าครับ ทางด้านลูก้าด้วยความที่ตัวสูง แล้วก็ตัวใหญ่เนี่ย รวมถึงไม่มีพวกตัวใหญ่อยู่ข้างในนะของ Clippers ลูก้าโดน pressure โดนกดดัน แต่เขาก็มักจะหา open man ฮะ หรือว่าคนที่ว่างไว้อยู่เสมอ teammate ไม่ว่าจะเป็นการ dunk การ cut back การตัดเข้ามารับบอลตรงเส้น free throw แล้วยิง หรือว่าจะเป็นการยิงสามฮะ ในเกมนั้นทางด้านเพื่อนร่วมทีมของดอนชิชทำได้อย่างดีมากๆ ทีนี้ประเด็นแรกครับที่จะแก้ปัญหานี้ นั่นก็คือ เฮ้ย ทางด้านดัลลัสเนี่ยจะสามารถเล่นแบบนี้ไปได้นานแค่ไหน ไอ้คำถามว่าเล่นแบบนี้ไปได้นานแค่ไหน ไม่ได้หมายถึงดอนชิชนะครับ แต่ว่าหมายถึงการที่พวกแกเนี่ยยิงแม่นขนาดนั้น ซึ่งดัลลัสในเกมแรกนะครับ จัดไปถึง สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม แต้มนะ ทั้งทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์แล้วก็ดอร์เรนฟินนี่สมิธคือเล่นดีมากๆ แต่ถ้าว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้ไปทั้งซีรีส์หรือเปล่า อันนี้แหละครับคือคำถาม เพราะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือดอนชิชถ้าใครได้ดูอยู่บ่อยๆครับ เขาไม่ค่อยจะปล่อยบอลง่ายๆอยู่แล้ว ในการปล่อยบอลนี่คือการส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็ทางด้านมาริกเนี่ยไม่ใช่ Warrior ปี สองพันสิบหก ที่จะส่งบอลกันเป็นบ้าเป็นหลังจนว่างแล้วก็ยิง หรือว่าเป็นการ set play ที่สวยงามขนาดนั้น ทางด้านริคคาร์ไลส์ไม่ได้เหมือนสตีฟเคอร์ฮะ เพราะฉะนั้นการเล่นแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ ทีนี้พอไปดูการเล่นจริงๆเนี่ยมันก็จะเจอการแบบว่าความซุ่มซ่ามต่างๆ การที่แบบว่าเกิด turnover ขึ้นบ้างในการที่ดอนชิชจ่ายหรือว่าเพื่อนร่วมทีมจ่าย ใช่ครับ ทางด้าน The Ringer กำลังสื่อให้เห็นว่าคุณต้องกดดันทางด้าน Luka Doncic มากกว่านี้นั่นเอง เพราะว่าหลายๆ ลูกที่ทางด้านมาฟริกยิงลงในเกมนั้นเนี่ย หลายลูกมันก็เป็น clutch shot เช่นแบบว่า เฮ้ย โอ้โห เวลาจะหมดแล้ว ยิงลงอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย ถ้ามัน pressure ดอนชิชเข้าไปอีกล่ะ pressure เข้าไปกดดันเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อนร่วมทีมจะสามารถเล่นได้ดีแบบนี้อีกหรือเปล่า รวมถึงถ้าทางด้านอีวิกาชูบักนะครับ ลงลงมาแต่ว่าไม่ได้เป็น target นะ ไม่ได้เป็น target ในการที่โดนสวิชอะแล้วลงมาก็ยังสามารถป้องกันพื้นที่ใต้แป้นได้ดีอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะประเด็นแรกคือทางด้าน Clippers น่าจะต้องการกดดันดอนชิชให้มากกว่านี้อีกฮะ มากกว่าในเกมหนึ่งที่เคยเป็นมา และประเด็นที่สองครับ โอเคว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นแล้วไม่ได้ผล แต่จริงๆแล้วมันได้ผลฮะ ทางการได้ผลเนี่ยไม่ใช่ว่า play นั้นมันจะได้ผลเลยนะ แต่ผลอย่างหนึ่งของการ pressure กับการ trap เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่ว่า play นั้นจะสำเร็จทุกรอบถูกปะแต่ว่าไอ้คนที่มันโดน trap นั่นแหละ มันจะเหนื่อยฮะ มันจะได้รับความกดดันทั้ง mental แล้วก็ physical ถูกปะเพราะฉะนั้นการที่ดอนชิชต้องเล่นอย่างนั้นทุกเกมและทั้งซีรีส์เนี่ย มันจะกดดันมากๆครับ แล้วทีนี้ทางด้าน Clippers นะครับ ก็จะง่ายและในการ defense ซึ่งทางด้าน The Ringer ก็ยังได้บอกว่า เฮ้ย ในการ defense ดอนชิชเนี่ย ต้อง defense ในการ pick and roll ไม่ให้ดอนชิชเนี่ยเล่น pick and roll ได้ง่าย พอ pick and roll ปุ๊บ ก็ต้อง blitz และก็คือ double team หรือว่ากดดันหนักๆ เพื่อที่จะไม่ได้ส่งง่ายๆ แล้วก็ทางด้านของ second spectrum นะครับ ก็ยังบอกว่าทางด้าน Maverick เนี่ย ยิงได้ หนึ่ง จาก แปด นะ ก็คือยิงไป แปด ครั้งนะครับ แล้วก็ลงไป หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเมื่อดอนชิชโดน pressure หรือว่าโดน blitz จากการเล่นเกม Pick and Roll ของเขาเอง รวมถึงมีถึงสอง turnover ด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาจจะเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งก็ได้ว่า เฮ้ย ไอการ double team โดยการที่ดอนชิชกำลังใช้ Pick and Roll เนี่ย โอเค บางช็อตเขาอาจจะส่งไปยัง สาม แต้มได้ บางช็อตอาจจะยังส่งไปใต้แป้นได้ แต่ว่ามันมีประสิทธิภาพน้อยกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นทางด้าน Clipper ฮะ ต้องเน้นในการ blitz ทางด้านดอนชิชเยอะๆ แล้วกดดัน mentality แล้วก็ physicality ของดอนชิชให้มากเข้าไว้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทางด้าน Clipper ก็ยังเสียเกม Offensive Rebound ถึง สาม ลูกจาก เจ็ด จาก เจ็ด ลูกนะที่ผมบอกไปใช่ป่ะว่ายิงยิง แปด ลงไป หนึ่งอ่ะก็คือ เจ็ด ลูกที่ไม่ลง ทางด้าน Maverick เนี่ยได้ Offensive Rebound ถึง สาม ครั้ง เพราะว่าทางด้านซูบัชเนี่ยไม่อยู่ในพื้นสนามนั่นเอง ก็ต้องลองดูแหละครับว่าเฮ้ยระหว่างทางด้านซูบัชลงแล้วเป็น target ในการบุกของทางด้านดอนชิชเนี่ยหรือว่าจะยอมให้ซูบักลงแล้วไป blitz เพื่อที่จะทำให้ทางด้านทีมเนี่ยได้เก็บ rebound อันนี้เป็นเรื่องที่ยากครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วในการที่จะ trap ผู้เล่น star ที่ดังๆสักคนหนึ่งให้เอาอยู่หมัดได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีคำตอบที่ตายตัวครับ แต่ทว่ามันต้องลองจริงครับ หลังจากที่เกมหนึ่งเนี่ยทางด้าน Clipper แพ้ดอนชิชมาแล้ว และทั้งทั้งที่หลายคนนะครับรวมถึงแฟน Clipper แล้วก็มาริกเองด้วยก็คงคิดว่าเฮ้ยเกมนี้ก็คงเสร็จทางด้าน Clipper แต่ที่ไหนได้เสร็จดอนชิชไปซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นเพียงหนึ่งการทดลองเท่านั้นที่ทางด้านของ Clipper อาจจะใช้ในเกม สอง หรือทั้งซีรีส์ เพราะว่าจริงๆแล้วผมยังคิดว่ายังมี roster อีกหลายคนที่น่าสนใจอย่างเช่นทางด้าน Serge Ibaka จะได้ลงมาแทนทางด้านชูบักหรือเปล่าในการเปลี่ยนแผนนะฮะหรือว่า starting five อาจจะไม่มีชูบักหรือเปล่าเมื่อดอนชิชลง ผมว่ามันมีอีกหลายแบบเลยครับที่สามารถทำได้ แต่ว่าก็ต้องหาให้เจอแหละฮะว่าการที่จะหยุดดอนชิชได้มีประสิทธิภาพที่สุดนั้นเนี่ยมันคือวิธีไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นแน่นอนฮะเมื่อเราคุยเรื่องบาสกัน ถ้าใครฟังมาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็มีใครที่มีความคิดหรือว่าไอเดียต่างๆ ที่เฮ้ยไอวิธีนี้นี่แหละจะสามารถปิดดอนชิชได้อยู่หมัดเลยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้กันได้นะครับ ผมบอกหนึ่งวิธีไปแล้วนะว่าจะสามารถปิดดอนชิชได้ยังไง ทีนี้แหละฮะก็ต้องรอทุกๆคนมาช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็มาช่วยกันพูดคุยกันแล้วว่าเฮ้ยจะกด ไอ้ไม่ใช่จะกดสิเขาเรียกว่าจะปิดทางด้าน Luka Doncic ยังไงถูกไหมอืมซึ่งก็ต้องอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นความสำคัญเหมือนกันก็คือ supporting cast ของทางด้านดอนชิชเนี่ยจะสามารถคงพื้นที่หรือว่าคงความสามารถของตัวเองเนี่ยได้ถึง สี่ เกม แล้วสามารถชนะไปได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าซีรีส์มันยืดเยื้อไปถึงเกม เจ็ด เนี่ยความกดดันต่างๆ ทางด้าน Clippers จะได้เปรียบในเรื่องประสบการณ์อยู่แล้วไอ้เรื่องพวกนี้แหละที่เราก็ต้องนำมาคิดด้วยเช่นกันว่าเฮ้ยมันก็มีผลเหมือนกันนะประสบการณ์ความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยฮะมันถึงเป็นความมันของ เอ็น บี เอ Playoff ถ้าใครมีความคิดไอเดียอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยฮะหลังจากที่ผมบอกหนึ่ง หนึ่งการปิดไปถูกไหมโอเคครับ เพราะฉะนั้นก็มีประมาณเท่านี้แหละฮะเป็นคลิปสั้นๆของวันนี้นะสำหรับวันนี้ทางด้านแอดมินขอลาไปก่อนครับ สวัสดีฮะ